โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในเกม มายคราฟ นะครับ และในวันนี้ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการทำเครื่องอาบน้ำอัตโนมัตินะครับ นี่มีป้ายติดด้วย เครื่องอาบน้ำอัตโนมัตินะฮะ ก็เดี๋ยวขอเปิดแสงก่อนนะฮะ แสงหน้าจอก่อนไม่เห็นนะฮะ โอเคนะครับ ก็เราจะมาสอนทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงประสิทธิภาพการใช้งานของมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สมมตินี่ ถ้าเดี๋ยวผมเนี่ยสมมติเป็นแบบนี้ครับ สมมติเราเดินมาโอ้ยอยากอาบน้ำอยากอาบน้ำครับ เครื่องนี้มันไม่ทำอะไรได้ครับ แค่สร้างไว้ดูเล่นเฉยๆแล้วก็มันใช้ประสิทธิภาพได้จริงครับ เวลาเราเดินมาโอ้ยอยากอาบน้ำอยากอาบน้ำเราก็กดสวิตช์นี้คุณจะเห็นนะครับ เราสับสวิตช์ครั้งเดียวนะครับ น้ำมันจะไหลออกมานะครับ กดตึ๊บนี่ครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดของผมเองครับนี่ฮะสับอีกครั้งหนึ่งน้ำมันก็จะหายไปนะครับ แล้วก็น้ำตรงนี้นะครับ จะไม่ลดนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนสร้างกันนะครับ อันดับแรกนะครับทำตามผมนะครับ เตรียม sticky piston มาแล้วก็ เลเวอร์รีเวอร์อะไรครับผม แล้ววางแบบนี้นะครับวางแบบนี้เสร็จนะครับ ให้ท่านผู้ชมเอาบล็อกอะไรมาก็ได้มาวางไว้ข้างบน sticky piston แล้วก็เอาคันโยกเนี่ยมาไว้ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็วางมาเลยครับ คุณจะเอาความกว้างเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณครับ ผมเอาประมาณนี้ แล้วก็วางมาปึ๊บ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 เอาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ฮะ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางขึ้นมาเลยนะครับผม คุณจะเอาความสูงเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ ผมจะเอาความสูงเท่านี้พอนะครับ นี่แล้วเราก็เตรียมน้ำมานะครับ เอามาวางไว้เลยนะครับ แบบนี้ครับอ่ะประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วนะฮะ โอเคแล้วเราก็เตรียมนี่มาครับ ไม้นะครับ รั้วไม้เอามาทำแบบนี้เพื่อความสวยงามนะครับ แบบนี้แล้วเราก็ แบบนี้นะครับผม แล้วก็เออเอา บล็อกอะไรก็ได้มาวางไว้ตรงนี้นะครับ กั้นไม่ให้น้ำมันไหลออกมาเวลาเราเป็นที่อาบน้ำนะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับ เออหรือว่าจะเอาบันไดมาตกแต่งก็ได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ เอาไว้ขึ้นง่ายครับเวลาเราเดินไปก็อยากอาบน้ำครับ แล้วเราก็กดสับสวิตช์เลยครับครั้งเดียวนะ ตึ๊บ ตอนแรกมันจะสองครั้งเราก็ทำแบบนี้ครับนี่น้ำมันก็จะไหลออกมานะครับ กดสับสวิตช์ปุ๊บ แล้วกดสับสวิตช์ครับน้ำก็จะไหลออกมานะครับผม โอเคแล้วก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ